ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องนายช่างภูธรนะครับวันนี้จะเอาเนื้อหาสาระมาฝากนะครับ ช่าง ด้วยกันนะครับหรือพี่น้องๆนะครับเกี่ยวกับคีมนะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ เนื่องจากว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้คีมนะครับแล้วก็พอมันโดนฝนโดนน้ำโดนอะไรนะครับแล้วมันทำให้คีมเรา มัน หนีบลำบากครับมันดึงไม่ออกนะครับมันฝืดนะครับเดี๋ยวผมจะพา มาทำให้คีมเราหายฝืดโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่องนะครับไปครับไปดูกัน ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับตอนนี้นะครับ ผมจะพามานะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าคีมของท่านนะครับเป็นสนิม นะครับให้ท่านเอามาล้างน้ำนะครับเขาบอก หลายคนบอกล้างน้ำมันก็ยิ่งเป็นสนิมที่ครับไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาทำนะครับ เราก็หากระมังหรือหาอ่างน้ำนะครับ มาเปิดนะครับแล้วก็เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำใส่นะครับแช่นะครับ แต่ของผมนะครับจะเปิดน้ำผ่านนะครับ เปิดน้ำผ่านนะครับแล้วก็ให้เรานะครับ จับ ทำแบบนี้นะครับ โยกโยกครับอ้าเข้าอ้าออกอย่างแบบนี้นะครับ นะครับตอนนี้จากที่ฝืดๆก็จะเริ่ม เริ่มดีขึ้นนะครับเนี่ย ก็คือในการทำแบบนี้นะครับก็คือทำให้ เป็นการล้างสนิมนะครับ ออกนะครับคีมของเรานะครับที่มันฝืดเนี่ยคือมันเป็นสนิม นะครับ คีมพวกนี้นะครับถ้าสนิมมันออกหมดนะครับ มันจะไม่ฝืดเลยนะครับ นะครับให้ท่านสังเกตดูนะครับตรงนี้ที่ผมโยกโยกนะครับ มันจะมีสนิมออกมาครับสนิมออกมาแบบนี้นะครับ แล้วถ้าสนิมมันหมดไปเมื่อไหร่นะครับก็คือ มันมัน <coughs> มันจะโยกง่ายมากนะครับ มันจะอ้าง่ายมากนะครับทำแบบนี้นะครับแช่น้ำไปนะครับ นะครับท่านไม่มีไม่ไม่ได้เปิดน้ำแบบนี้ท่านก็ เอาน้ำใส่กระมังนะครับแล้วก็โยกไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จนสนิมให้สนิมมันออกหมดนะครับ แล้วท่านจะใช้งานไปจนลืมเลยครับ เกร็ดเล็กๆนะครับที่หลายคนไม่ไม่ไม่เคยรู้นะครับ ว่า เอามาล้างน้ำ นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้จากที่ฝืดๆนะครับดึงไม่ออกครับตัวนี้เริ่ม เริ่มดึงออกนะครับ นะครับ โยกไว้นะครับ เรื่อยๆนะครับสังเกตดูนะครับสนิม ถ้ามันโดนน้ำปุ๊บมันก็จะออกจนหมดนะครับ ทำไปสักสักพักหนึ่งนะครับ ท่านคิดว่าสนิมมันน่าจะออกหมดนะครับก็ให้ท่านพอนะครับเอาไปเช็ดให้แห้งนะครับ
ที่เนี่ย อ๋อโอ้ยเป็นคนเนี่ย ฮะ ยิงแล้วบอกโรงแรม
ครับสังเกตดูว่า จากที่ฝืดๆนะครับ ครับ ครับนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะอ้าได้เท่านี้นะครับเพราะสุดแล้ว ครับง่ายๆแค่นี้ครับเทคนิคง่ายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมชนิดไหนก็ช่างครับที่ ท่านใช้แล้วมันฝืดนะครับให้เอามาทำแบบนี้ดูนะครับ นี่ครับน่าจะใช้ได้แล้วครับก็เอาผ้าเช็ด ให้แห้งนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้ตัวนี้นี่ อ่าจะเป็นสนิมขึ้นเยอะมากครับ ผมก็เอามาทำแบบนี้นะครับ แต่ก่อนมันจะอ้าได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้นี่ผม สามารถที่จะอ้าได้แบบนี้เลยครับ นะครับ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับสนิมเนี่ย ยัง ยังเห็นว่ามีสนิมออกมาจากช่องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะ ใช้ได้แล้วนะ โอเคครับ ฝากนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับสำหรับเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ หลังจากที่ พาไป ทำให้ครีม ดึงง่ายแล้วนะครับนี่ครับที่ทำมานะครับ นะครับ ตัวนี้ที่ทำมานะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องเลยนะครับ เอาไปล้างน้ำครับเอาไปล้างน้ำแล้วก็ดึงน้ำ ดึงในน้ำนะครับให้สนิมออกให้หมดนะครับ ท่านจะใช้งานโดยที่ไม่ต้องชโลมน้ำมันนะครับ ถ้าท่านเอาน้ำมันมาใส่เดี๋ยวมันจะทำให้เกิดสนิมนะครับแล้วก็เกิดความเหนื่อยนะครับ ตามที่ผมใช้มาเนี่ยครับถ้ามันโดนฝนเมื่อไหร่ผมก็จะเอาไปล้างน้ำแบบนี้นะครับ มันก็จะใช้งานได้เป็นปกตินะครับ แบบนี้นะครับถ้าไม่โดนฝนโดนอะไรครีมก็จะไม่ขึ้นสนิมนะครับก็จะ ใช้งานได้แบบนี้ครับ นะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับ ช่างทุกคนนะครับหรือ ท่าน ที่มีครีม นะครับประจำบ้านสำหรับจับนั่นจับนี่ตัดนั่นตัดนี่นะครับก็เอาไปใช้ได้ครับ สำหรับเทคนิคล้างน้ำนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ในช่องนายช่างภูธรนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ เอาความรู้มาฝากอีกนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ